I'm a fucking crazy shit.
โอ้ยครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผมนายอาตี๋แปงนะกับเกม Lumber Whack เจ้าลิงจ๋อปกป้องป่าในตอนที่ 4 กันแล้วนั่นเองนะครับสำหรับในตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการปลดล็อก skill ใหม่นั่นก็คือการวางลูกมะพร้าวให้ลูกน้องของเราเอามาช่วยโยนได้นั่นเองนะครับแหมเป็น skill ที่สุดยอดเลยนั่นเองนะครับผมก่อนที่เราจะไปลุยกันนะครับก่อนอื่นเราขออัปเกรดเจ้าจระเข้ของเรานะครับแหมอัปเกรดเลยนี่เพิ่งเป็นเลเวล3นะครับแหมใช้มาตั้งนานนะครับผมดีอัพอีกทีนึงโอเค แล้วก็ทำการอัพอะไรต่อดีนะครับ อัพ skill แล้วกัน ดีความรุนแรงจะได้โหดยิ่งขึ้น เอาละโอ้โห skill รัวๆเลยครับผมอุ๊ยรู้สึกเริ่มแพงอย่าพึ่งก่อน เอาละอัพ skill พึ่งด้วยนะครับสำหรับในแผนที่แรกนี่เราก็ได้ทำการเคลียร์หมดทุกด่านแล้วเรียบร้อยนะครับผมทำให้เราสามารถปลดล็อกด่านตรงนี้ได้นะครับนี่โอเคด่านอะไรเอ่ยไปดูกันครับเอาละครับผมโอ้โหตอนนี้ก็ มีพวกที่เราคุ้นเคยนะครับเอาละครับตอนนี้ก็เอา skill โยนลูกมะพร้าวออกนะครับแล้วก็ใส่ skill นี้เข้าไปแทนนะครับจะเก่งแค่ไหนไปรับชมกันเลยครับผมสวัสดีเพื่อนเอาละก่อนอื่นเราขออัปเกรดก่อนมาแล้วก็ทำการเดี๋ยวเรียกลิงออกมาสักตัวนะครับเรียกลิงออกมาสักตัวหนึ่งโอเคเก็บกล้วยก่อนเอาละ โยนแล้วก็โยนลูกมะพร้าวลงครับ <laughs> รอเพื่อนเรามาหยิบโยนครับเพื่อนเรามาแล้วคนนึง เอาเลยเพื่อนช่วยกันโยนหน่อยนี่แหละโอ้ยสุดยอด <laughs> เอาละเพื่อนเรามาแล้วโอ้โหเรียกลิงอีกตัวครับผมมาเรียกสิงโตอุ้ยรู้สึกโอ้ยมันเลยเว้ยมันเลยเว้ย ใจเย็นนะเรียกจระเข้ครับผมถอยก่อนถอยก่อน <laughs> รู้สึกพวกนี้โหดครับมาแล้วช่วยโยนจากระยะไกลนะครับ โอ้ยรู้สึกว่าต้นไม้แหกไปแล้วต้นหนึ่ง <laughs> รู้สึกไอตัวเลื่อยนี่จะโหดสุดๆนะครับ ตีครับผมโยนรังผึ้งเรียกจระเข้ครับผมเรียกลิงมาเดี๋ยวเราจะมาทำการโยนลูกมะพร้าวนะครับก่อนอื่น เรียกลิงอีกตัวโอเคตอนนี้ก็เรียกเพื่อนมาได้เยอะแยะนะครับตอนนี้ก็ชิวๆสบายๆครับไม่ยากเท่าไหร่ เรียกสิงโตโอเคเดี๋ยวเราเรียกตัวฮิวด้วยนะครับ มาเลยเพื่อนเจ้ากวางนี่เจ้ากวางของเราออกมาแล้วครับลุยกันครับผมอุ้ยโอ้โหโดนระเบิด <laughs> ใจเย็นนี่เรียกลิงโอเคมาเรียกจระเข้อีกตัวหนึ่งตอนนี้เจ้าลิงของเราก็ได้รับการฮิวเรียบร้อยโอ้ยตัวระเบิดต้องจัดการก่อนครับ รู้สึกว่าตัวระเบิดจะโหด ค่อยๆครับผมค่อยๆโยนอีกอันนึง โอเคจระเข้ฝากด้วย ตัวเลื่อยตัวเลื่อยมันกำลังเลื่อยเจ้าลิงเราใหญ่เลย <laughs> โอ้ยโอ้โหเจ้าลิงตาย เฮ้ยเจ้ากวางอันตรายแล้วเจ้ากวางใจเย็นนะ เรียบร้อยเอาละข้างหน้าของเราเป็นยังไงกันเอ่ยโอ้โหสถานการณ์ไม่ค่อยดีครับผม ดีครับผมมาเดี๋ยวเราจะเรียกเจ้าตัวฮิวนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่า <laughs> โอ้ยตัวเลื่อยนี่เอาใหญ่เลยครับผมพวกนี้ก็อึดพอสมควรนี่เอาเลยเพื่อนฮิวเอาละโอ้โหเจ้ากวางของเราต้องเรียกจระเข้แล้วครับแหมโจมตีจากด้านหลัง โอ้ยจระเข้ก็กำลังโดนสอยนะ <laughs> สบายสบายครับตอนนี้มีตัวฮิว2ตัวครับผม ตายไปแล้วหมด เรียบร้อยตัวสุดท้ายโอเคเรียกเจ้าลิงนั่นแหละโยนลูกมะพร้าวเลยพวกนี่รุนแรงนะครับตอนนี้ ต่อให้อึดแค่ไหนโจมตีระยะไกลก็ได้เปรียบนี่ลิง4ตัวของเรานี่โยนลูกมะพร้าวรัวๆครับผม ต้องตายแล้วล่ะจังหวะนี้ เอาเลยเรียบร้อยโอ้โห เอาละโอ้โหขึ้นไปด้านบนครับด่านต่อไปต้องยากแน่นอนครับผมไปลุยกันเลยไหนดูซิจะมีตัวใหม่ๆหรือเปล่า อ๋อยังเป็นเซตเดิมนะครับเอาละครับคราวนี้เราจะมาทำการ นี่รู้สึกว่าเขาให้ใช้ฟรีนะครับใช้มันเลย3อันโอเค ดูซิว่าเราจะเก่งแค่ไหนนะครับหลังจากที่เราได้ใช้ของฟรี <laughs> ที่มันแจกนะผมโยนไว้ตรงนี้แหละโอเค โยนเลยเพื่อนเรียกเจ้าลิงออกมาสัก2ตัวครับผม ตอนนี้ก็อุ๊ยรู้สึกว่าอาหารเราขึ้นเร็วมากนะครับโอ้โหโคตรโหดโอเคขอถอยไปเก็บก่อนนี่โยนรังผึ้งครับแล้วก็ถอยไปเก็บกล้วย เอาละครับผม เรียกเจ้าฮิวด้วยนี่กำลังได้เปรียบครับผมตอนนี้ก็สบายๆค่อยๆเก็บกล้วยแล้วก็ลุยกับมัน อ้าวเพื่อนของเรานี่ กำลัง โยนอย่างเมามันโอเค นี่ครับผมเฮ้ยไอตัวนี้มาจากไหน โอ้โหของเพียบ ของเพียบมาโอ้โหเจ้าลิงของเรากำลังต่อสู้ครับผม นี่ครับเราต้องช่วยเพื่อนโอ้ต้นไม้กำลังจะไปละ ต้นไม้กำลังจะไปครับผม โอ้โหแต่ว่าเจ้าพวกนี้ก็สู้ลิงของเราไม่ได้นะครับ นี่โยนไว้เยอะๆโอเคแล้วก็เรียกสิงโตอุ้ยเดี๋ยวเราเรียกตัวฮิวเพิ่มนะครับ ตอนนี้ขอถอยก่อน โอ้โหอีนี่ก็มาอีกตัวนึง <laughs> เอาละเรียกตัวฮิวครับผม มาเลย นี่ช่วยเพื่อนหน่อยโอเค จัดการ จัดการโอ้เรียบร้อยครับผม มาดูสถานการณ์ด้านหน้าครับผมโอ้โห ของกินเพียบนี่เรียกจระเข้แล้วก็เก็บรัวๆโอเคโยนโยน มาเจ้าหมอแกจัดการฉันไม่ได้หรอก <laughs> เอาเลยเพื่อนจัดการพวกมันนี่ครับผมเดี๋ยวเรียกจระเข้อีกตัวดีไหม ยังไม่จำเป็นนี่ยังสบายๆอยู่ โอเคเรียกตัวฮิวอีกตัวครับผมนี่เอาละเดี๋ยวเราจะทำการโยนลูกมะพร้าวให้เพื่อนนะ มาหยิบเลยเพื่อนใช้ตามสบายอุ๊ยรู้สึกเจ้ากวางของเราจะซ่านะเข้าไปข้างหน้าทำไมเยอะแยะวะ โอเคลุมเลยลุมเลยนั่นแหละเอาละครับผมขอถอยไปดูสถานการณ์ก่อนนะครับตอนนี้ก็โอ้ชิวเหลือเกินนี่เรียกลิงเรียกไอ้จระเข้ครับผมไหนดูซิโอ้โหกำลังต่อสู้อย่างเมามันดุเดือดเลือดพล่าน <laughs> นี่เอาเลยเรียกตัวฮิวอีกตัวหนึ่ง เป็นตัวที่จำเป็นครับโอเคเรียกจระเข้ครับผม โอ้โหรู้สึกเจ้าลิงของเรากำลังบาดเจ็บอย่างหนัก <laughs> นี่เอาเลยเพื่อน เรียบร้อยคราวนี้ก็สบายแล้วครับผม เจ้ากวางของเรานี่ออกไปใส่แท้ง <laughs> ออกไปแท้งข้างหน้าเฉยเลยครับผม โอ้โหเรียบร้อย ตอนนี้ก็ต่อสู้กับรถคันใหญ่นะครับสบายสบายแล้ว นี่ปลา <laughs> ลูกมะพร้าวกันเต็มแล้วครับตอนนี้เอาละครับไก่แหกแล้ว เรียบร้อยโอ้โหแหกไปแล้วเรียบร้อย <laughs> โอเคอุ๊ยแยกย่อยอุ๊ยตรงนี้ปลดล็อกสัตว์ตัวใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นตัวอะไรนะครับก่อนอื่นเราขออัปเกรดเจ้าลิงจ๋อของเราก่อนนะครับอัพอะไรดี อัพตัวหลักนะครับ จะได้ตีแรงๆ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะ อัพเจ้าตัวเล็กสัก2ที นี่ไม่เคยอัพเลยเว้ย โอเค ตอนนี้ขอเก็บตังค์ไว้ก่อนนะครับ ไปลุยกันเลยครับผมจะได้เป็นตัวอะไรเอ่ย โอเค ต้องมารอลุ้นเอ้ย งู โอ้โห อยากได้งู อย่างนี้ต้องจัดแล้วครับผม โอ้โห ยังใช้ฟรีอยู่ <laughs> สบายแล้วทีนี้ เฮ้ย มันมาแล้วเพื่อน จัดการเลย โอเค โยนไว้ก่อน <laughs> เอาละ มา เพื่อนเพื่อนเรา ช่วยโยนหน่อย นี่แหละ เรียกลิงครับ ตอนนี้เรียกลิงรัวๆ <laughs> เดี๋ยวเรามาเรียกเจ้ากวางกันนะครับ เรียกกวางมาตัวหนึ่งสบายสบายแล้วทีนี้ โอเค เก็บแฮมเบอร์เกอร์ครับผม มา เดี๋ยวเราเรียกจระเข้สักตัวเพื่อการตุ๋ยหลัง <laughs> เฮ้ย ไอตรงนี้มันมาครับผม เรียกลิง เอาละ มาเลยเพื่อน เดี๋ยวเราช่วย โอเค เรียกสิงโตครับผม มาแล้วก็โยนรังผึ้ง โยนทำไมก็ไม่รู้ เฮ้ย เก็บก่อนครับผม โอเค เรียกเจ้าลิง แล้วก็ค่อยๆ สงสัยด้านหน้านี่กำลังพบศึกหนักแน่นอน โอ้โห นี่ เรียบร้อย มา โยน ปุ๊บ เก็บของ เก็บของ ของเพียบ ของเพียบ นี่ เรียกตัวฮิว ตัวฮิวยิ่งเยอะยิ่งดีครับ เรียกตัวนี้ด้วย เอ้ย โยนไปละ โยนรังผึ้งผิดทาง <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังไหวอยู่ โอ้ย กดผิด นี่ เอาละ ปึ๊บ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  โยนนี้ครับผม นะ เรียกตัวฮิวอีกตัวหนึ่ง รู้สึกตัวเลื่อยนี่จะโหดที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องจัดการก่อน นี่ครับผม มีกวาง2ตัว สบายสบายแล้วทีนี้ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียกเจ้าจระเข้ครับ โยนรังผึ้งเลย เรียกเจ้าลิง แล้วก็โยนกล้วย เอ้ย ไม่ใช่ โยนไอ้ลูกมะพร้าวให้มันเอามาโยนครับ นี่ เรียกจระเข้ เรียกเจ้าลิงจ๋อ เดี๋ยวเราจะมาเรียกเจ้าสิงโตนะครับ แล้วก็ อัพก่อนแล้วกัน แหม รู้สึกว่ากล้วยเรา <laughs> เหลือเฟือเหลือเกิน นี่ เรียกเจ้าลิงอีกตัวหนึ่ง โอเค โอ้ย จระเข้ โอ้โห สิ้นเปลืองว่ะ <laughs> วิ่งไปแล้ว2ตัวครับ ตอนนี้ก็ โอ้โห กำลังรัวกันยิก รัวกันยิก มันเกินไปหรือเปล่าพี่ โอ้โห เอาละ โยนเลยครับ เรียกเจ้ากวางของเราออกมาตัวหนึ่ง กวางเราตายไปแล้ว2ตัว เฮ้ย ใจเย็นดิ เรียกนี่ครับผม มา ปึ๊บปึ๊บ เอาโยนผิดทางแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย ขอเรียกจระเข้ก่อนนะครับ มา โยนเลยเพื่อน โยนเลยเพื่อน นั่นแหละ โอ้โห ต้องเรียกตัวฮิวแล้ว ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว โอเค ขอเรียกกวางก่อน อุ้ย เจ้าลิงจ๋อของเรากำลังจะตายนะครับ โอ้โห รัวๆกันเลย รัวๆกันเลยทีเดียว มา เรียกจระเข้อีกตัว โอ้โห รู้สึกโหดร้ายเหลือเกินครับพวกนี้ โอ้โห ลิงจ๋อเรากำลังจะตายอีก โอ้โห รัวเลยเว้ย ขอถอยก่อนแล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็ถอยแล้วครับ ตอนนี้ แล้วก็ โอเค มาไว้ตรงนี้ก่อน โอเคครับผม โยน มา ลิง เรียกลิงครับ รัวๆ โอ้โห แฮมเบอร์เกอร์นี่ออกมาเพียบ โอ้โห ขอเรียกรัวๆครับ เก็บ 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 โอ้โห ต้นไม้พัง <laughs> เฮ้ย ถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อน โอเค ขอสู้อยู่ตรงนี้แล้วกัน รู้สึกว่าเซตสุดท้ายนี่กำลังจะหมดนะครับ นี่ เรียกกวางอีกตัวหนึ่ง กวางของเราแม่งชอบเก๋าอ่ะ ดูครับชอบออกไปลุยข้างหน้า โอเค นี่ โยนรังผึ้ง จัดการเลยเพื่อน โอ้โหกำลังรัวกันมัน <laughs> หลังจากที่มีลูกมะพร้าววางพื้นนี่ สู้ง่ายขึ้นเยอะครับผม โอเค ไม่ต้องออกไปลุยเสี่ยงตายนะ นี่เรียบร้อย เอาเลยเพื่อน เหลือแต่รถคันใหญ่แล้ว จัดการเลย เรียกกวางครับผม หนีครับผม รังผึ้งวาระสุดท้ายของแกเรียบร้อย เอาละครับแหมลืมไปเลยว่าเราต้องมาช่วยเจ้างูนะครับ นี่ขอบคุณมากเลยครับ โอ้โห โคตรน่ารักเลยครับแหมตัวนี้ โอ้โห รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้นี่สามารถทำให้พวกมนุษย์ติดพิษได้ด้วยนะครับ แหมโหดจริงๆครับผม เอาละครับผม ตอนนี้ก็ช่วยเจ้างูมาเรียบร้อยนะครับ แหมสำหรับใน part หน้านี่เราก็จะมาเล่นเจ้างูเห่ากันนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บๆ